สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โบจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาการที่บ่งบอกถึงการตั้งครรภ์และก็วิธีการตรวจที่ถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ อาการที่บ่งบอกถึงการตั้งครรภ์เนี่ยมีหลายอย่างนะคะ และที่พบบ่อยที่สุดก็คือประจำเดือนขาดนะ ซึ่งเป็นสัญญาณแรกๆนะคะ ที่สังเกตได้ง่าย และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะ โดยเฉพาะช่วงเช้านะคะ อ่อนเพลียผิดปกติ คัดเต้านม ปัสสาวะบ่อย หรือมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์แบบนี้นะคะ อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย โดยเฉพาะฮอร์โมน เอช ซี จี นะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายจะสร้างขึ้นเมื่อตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ หากเรามีอาการตามที่บอกไปเนี่ยก็สามารถซื้อชุดตรวจตั้งครรภ์ที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือร้านขายยาทั่วไปนะคะ มาตรวจเองได้เลยนะ การตรวจการตั้งครรภ์ด้วยชุดตรวจนะคะ เป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ และการทำงานของชุดตรวจก็คือตรวจหาฮอร์โมน เอช ซี จี นะคะ ในปัสสาวะของเรานั่นเองนะ ชุดตรวจตั้งครรภ์นี้นะคะ มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตรวจพบฮอร์โมน เอช ซี จี ได้ตั้งแต่ค่าต่ำๆนะ ทำให้รู้ผลได้เร็วกว่าการตรวจตั้งครรภ์ทั่วไปนะคะ และวิธีการก็ใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ ทั้งมีแบบจุ่มแล้วก็แบบปัสสาวะผ่านนะคะ แบบจุ่มเนี่ยก็จะมีถ้วยรองปัสสาวะมาให้นะ เวลาปัสสาวะนะคะ ให้แนะนำปัสสาวะช่วงต้นทิ้งไปแล้วก็เก็บช่วงกลางนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนำแผ่นเทสมาจุ่มนะคะ ดูตามรูปได้เลยนะคะ ปัสสาวะเนี่ยห้ามเกินขีด max line นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบปากกานะคะ ก็ให้ปัสสาวะผ่านตรงขีดขีด sample well ตรงรูปที่โบวงไว้นี้เลยนะคะ แต่ทั้งสองแบบนะคะ รอผลประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ และไม่ควรอ่านผลหลังจากที่เกิน ห้า นาทีแล้วนะคะ เพราะผลอาจจะเบี่ยงเบนได้นะคะ และช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตรวจก็คือหลังจากประจำเดือนขาดไปแล้ว หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองนะคะ การตรวจในช่วงเช้าหลังตื่นนอนเนี่ยจะได้ผลที่แม่นยำที่สุดนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ฮอร์โมน เอช ซี จี เนี่ยจะเข้มข้นที่สุดในปัสสาวะเรานั่นเองนะคะ และหากผลตรวจเป็นบวกนะ โบแนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อตรวจผลยืนยันอีกครั้งหนึ่ง โดยคุณหมอเนี่ยจะทำการตรวจโดยการตรวจเลือดนะคะ แล้วก็อัลตราซาวด์ให้เราเพื่อยืนยันการตั้งครรภ์แล้วก็ประเมินสุขภาพแล้วก็ทารกในครรภ์เราด้วยนะคะ และหากผลตรวจเป็นลบนะ แต่ยังมีอาการที่น่าสงสัยโบก็แนะนำให้ตรวจซ้ำอีกครั้งนะคะ ในอีก สองถึงสาม วันนะ หรืออาจจะไปหาหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุอื่นๆได้นะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามโบได้เลยนะคะ